สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะครับวันนี้ก็บางห้องนะครับนักเรียนคุณครูก็ได้มีการสอนแบบคลิปวิดีโอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ยังคงพูดถึงในเรื่องของดินกันอยู่นะครับนักเรียนทีนี้มาดูกันนะครับว่าเรื่องที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้ก็คือคุณครูได้สรุปเนื้อหาในส่วนของดินนะครับส่วนประกอบของดินดินเป็นส่วนประกอบที่สำคัญนะครับนักเรียนของการดำรงชีวิตรอบตัวเรามีดินอยู่หลายแห่งดินแต่ละแห่งเนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างกัน แต่เคยสังเกตหรือไม่ว่าส่วนประกอบของดินมีอะไรบ้างครับนักเรียนจากภาพที่นักเรียนเห็นอยู่ในคลิปตอนนี้นะครับก็คือดินที่เกิดขึ้นจากภูเขานะครับดินในไร่อ้อยข้าวโพดนะครับแล้วก็ดินใน นานั่นเองนะครับนักเรียนในนาข้าวนั่นเองนะครับทีนี้เขาบอกว่าดินเป็น ส่วนประกอบที่สำคัญของดินก็คือเศษหินซากพืชซากสัตว์ผสมกันอยู่ในเนื้อดินที่มีอากาศและน้ำแทรกอยู่ตามช่องว่างในดินนะครับหากแบ่งดินที่มีคุณสมบัตินะครับที่เหมาะสมต่อการเพาะปลูกพืชทั้งหมดนะครับเป็น100ส่วนเราจะพบว่ามีเศษหินหรือองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตต่างๆอยู่ที่45 ส่วนน้ำอยู่ที่25 ส่วนแล้วก็อากาศอยู่ที่25 ส่วนนะครับแล้วก็ซากพืชซากสัตว์หรือองค์ประกอบที่สำคัญของสิ่งมีชีวิตอยู่แค่5ส่วนนั่นเองนะครับนักเรียนอันนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับแต่คุณครูบอกแล้วว่าเน้นย้ำว่าคุณครูมาสรุปนะครับในบทเรียนนี้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับอากาศนะครับ25 ส่วนน้ำ25 ส่วนซากพืชซากสัตว์หรือองค์ประกอบที่มีชีวิต5ส่วนนะครับก็เศษหินหรือองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิต45 ส่วนนั่นเองนะครับนักเรียน ทีนี้มาดูชนิดของดินดินบางชนิดมีเนื้อดินละเอียดมีซากพืชซากสัตว์ในดินน้อยดินบางชนิดเป็นส่วนประกอบของหินขนาดใหญ่มีอากาศแทรกสอดอยู่ในดินมากนะครับแต่มีน้ำในดินน้อยดินบางชนิดเนี่ยดินจะร่วนซุยนะครับมีซากพืชซากสัตว์ ในดินที่มากนะครับแล้วก็มีน้ำและอากาศ ภายในเนี่ยได้อย่างเหมาะสมนะครับนี่ก็คือเป็นชนิดของดินนะครับทั้ง3กระถางเลยนะครับที่นักเรียนเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับทีนี้ถ้าเราใช้มือนะครับของการจับดินเนี่ยและการไหลของน้ำผ่านดินเป็นเกณฑ์เราสามารถแบ่งได้3ชนิดคือดินเหนียวดินร่วนและดินทรายนะครับดินเหนียวเนื้อดินละเอียดจับตัวเป็นก้อนสามารถนำมาปั้นเป็นรูปทรงต่างๆได้แล้วก็ระบายน้ำและอากาศได้ดีนะครับนี่ก็คือลักษณะของดินเหนียวคุณครูคิดว่าเรียนทุกคนนะครับก็รู้จักดินเหนียวเป็นอย่างดีนะครับนักเรียนต่อมา นี่ก็คือภาพของดินร่วนนะครับดินร่วนจะประกอบไปด้วยดินเหนียวและดินทรายผสมกันอยู่นะครับในปริมาณที่เท่าๆกันนะครับจับตัวเป็นก้อนไม่น้อยกว่าดินเหนียวแต่ดีกว่าดินทรายระบายน้ำและบรรยากาศได้ปานกลางดินทรายเป็นดินที่หยาบไม่จับตัวกันเป็นก้อนระบายน้ำและอากาศได้ดีมากนะครับนักเรียน ดินจัดจำแนกเป็นดินเหนียวดินร่วนดินทรายตามการจับตัวของเนื้อดินและการไหลของ น้ำนั่นเองนะครับนี่ก็คือรูปร่าง <coughs> นะครับก็คือคุณสมบัติของดินนะครับในการจับตัวกันเป็นก้อนและก็ลักษณะของเนื้อดินนั่นเองนะครับนักเรียนอันนี้ก็สมบัติของดินอีกตัวหนึ่งก็คือการจับตัวกันของดินนะครับแล้วก็การจับตัวของเนื้อดิน แล้วก็การจับตัวของเนื้อดินที่แตกต่างกันนะครับคุณครูก็แยกมาให้นักเรียนดูแล้วนะครับทีนี้ก็มาพูดถึงประโยชน์นะครับดินแต่ละชนิดมีประโยชน์ที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับลักษณะและสมบัติของดินดังนี้ดินเหนียวนะครับก็ใช้ในการปั้นหรือการทำเครื่องปั้นดินเผาเช่นภาชนะและเครื่องใช้ต่างๆและใช้ในการเพาะปลูกที่ต้องการน้ำมากนะครับ ดินร่วนนะครับก็ใช้ในการเพาะปลูกพืชทั่วไปดินร่วนปลูกผักสวนครัวดินทรายนะครับใช้ในการเป็นวัสดุผสมในการก่อสร้างนะครับและเป็นการเพาะปลูกพืชที่ต้องการน้ำน้อยนะครับดินเนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างนะครับเช่นในการทำเครื่องปั้นดินเผาใช้ในการก่อสร้างเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์รวมทั้งใช้ในการปลูกพืชซึ่ง พืชแต่ละชนิดเนี่ยจะเดินเติบโตได้ดีนะครับในดินชนิดต่างๆพืชที่ต้องการน้ำมากเช่นข้าวโพดบัวจะเดินเติบโตได้ดีในดินเหนียวซึ่งเป็นดินที่มีน้ำไหลผ่านยากสามารถกักขังไว้ในน้ำได้ดีพืชบางชนิดต้องการน้ำน้อยเช่นมะพร้าวกระบองเพชรเจริญเติบโตนะครับได้ดีในดินทรายแต่พืชบางชนิดเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนนะครับเพราะมีแร่ธาตุที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของพืชนั่นเองนะครับนักเรียนอันนี้ก็เป็นลักษณะประเภทนะครับหรือประโยชน์ของดินนะครับที่นำมาใช้ทีนี้คุณครูให้นักเรียนนะครับทำข้อสอบ5ข้อนะครับเป็นข้อสอบอัตนัยลองเลือกดูนะครับว่านักเรียนคิดว่าข้อไหนที่ถูกต้องที่สุดนะครับข้อใดเป็นเกณฑ์ในการแบ่ง ชนิดของดินออกเป็นดินเหนียวดินร่วนและดินทรายนะครับ1ลักษณะเนื้อดินและการไหลซึมของ น้ำผ่านดินนะครับ2ความลึกของชั้นดินและช่องว่างของน้ำที่ไหลผ่าน มาในดินนะครับการต้านทานความแข็งแรงของกระแสน้ำและก็ระดับความลึกของดินนะครับ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับดินนะครับ1มีช่องว่างระหว่างเมล็ดดินมากน้ำซึมผ่านได้เร็วอุ้มน้ำนะครับอุ้มน้ำได้ดีนะครับนักเรียน3นะครับดินชนิดใดระบายน้ำและอากาศไม่ได้ดีนะครับมี1ดินเหนียว2ดินร่วน3ดินทรายนะครับนักเรียนก็สามารถเลือกตอบได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ข้อที่4เนื้อดินหยาบเมล็ดดินใหญ่ไม่เกาะกันเป็นลักษณะของดินตามข้อใดดินเหนียวดินร่วนและดินทรายส่วนข้อที่5ข้อสุดท้าย ข้อใดเป็นส่วนประกอบของดินที่มีประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของพืช1ตะกอนดิน2ฮิวมัส3เกลือนะครับหวังว่านักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับก็มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของดินมากยิ่งขึ้นเพราะไม่ว่าจะเรียนในห้องหรือเรียน แบบออนไลน์นะครับ คุณครูก็มาพูดคุยกันในถึงเรื่องของดินอยู่เสมอนะครับ วันนี้ก็พูดถึงภาพรวมนะครับ แล้วก็นักเรียนลองทำแบบทดสอบกันดูว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนระหว่างว่างเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับทำได้อย่างถูกต้องทั้ง5ข้อนะครับ วันนี้คุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ